เอาไว้ จนหนักที่บ่ดู จังได๋ปาก
มันสูงเฮ้ย
ข้อยสิกิน เส้นสิลาย
นี่ลาบ นี่ลาบ
ปีกไก่เด้ ล
าบก้อยตัวนี้ ตัวนี้สิเฮ็ดเลือดแปง
ลืม
หมาคือโคตรว่าพี่
ไปบ่เด้อ ไหวบ่ ตอนนั้นมัน
เออ บ่น้อยดอก
เบิ่งแน่พี่อ้าย นี่มันกล้ามนะ มันเดือดกล้าม เห็นบ่ นี่ เดือด เห็นบ่เด้
เออ
นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ล่ะ มันเดือดกล้ามนี่ กล้ามนะ กล้ามนะ ผู้นี้ฟานสีเหลือง เดี๋ยวมันกล้าม เห็นบ่
นี่สูตรเด็ดนี่ครับ
จะมาผสมเขาเลย เขาข่าวว่า มันดึงๆ เนี่ยนะ
เอาเขาออกก็อยู่
มาเขาออก จากลายเนาะ เลือด
ก้อย
เอามา
ถั่วยังไม่ถั่วบ่
แต่ว่า
โอ้ย เนาะ
ซ่างมันใจจักสิแค่หยังแค่คำ
ไป
มากินกินไปตาหาย มากินกินอันนี้อ่ะ เอาเลยไป เอาเลย
นี่
เอาเลย เอาเข้ามา เอาละ เอาละ เอาละ
เพิ่งได้เปียกตัวนี้ เพิ่งได้กะ
เอาไหมอ่ะ
เพลงสุดยอด เพิ่งได้กะ ใส่สีมือนะ โอเค เอาบังหอมเลย
หอมลง
ใส่ ใส่นี่
ว้าว ให้เลือดมันอันนั้นก่อน
เชื่อข่อยนะ โอ้ย น่ะ เดี๋ยวมันกามเด็ เดี๋ยวเนื้อจะกาม
ให้เลือดมัน
อันนี้แล้วล่ะพี่น้อง ลาบก้อยตัวนี้ ต้มกะสุกแล้ว นี่ ต้มซดน้ำ
ตำถั่วกันที่
หาที่เด็ดมันก่อนครับ
โอ้มัน
หาที่เด็ดมันก่อน
เสียงเนี่ยมัน
ใส่จานใส่ถ้วยแล้วครับ ใส่พาข้าวแล้ว
ไอ้ที่
นี่ แก่คาวผมครับเนี่ย ดองยาอย่างดี
อ้าวค่ะ
ใส่โลด
พี่อ้ายฮะ น่ะ เรียบร้อยเลยอ่ะ เสือเสียนเห็ดมันจะฟัง
โอ้ย ถึงใจ
นางเอ้ย
อ้าว เจ้าเฮ็ดบ่ได้เป็นคือข่อยได้ ดังเลยครับ กระดาษให้ เฮ็ดให้ได้ เออ แม่เราไม่ดีมากเลย เนี่ย
อันนี้กินได้เลย กินกับพี่ก้ารู้แต่
โอ้ย ไอ้พี่ใหญ่ เฮ็ดสู่กิน
การในการ ถั่วห้วย ถั่วห้วย
ป่านดาแห้งเหลือกา เมียได้กินได้ไม่มีป่าน
เอ้ย มันเท่านี้เหรอวะ
เอิ้นแม่
เอิ้นตะบานแดง
เอิ้นบ่เตียนป่านเอิ้นเบิ่นจังซี่นะ
พันมันน่ะ
พอเด้
ครับ แล้วก็
ของแท้นะ อ่ะ แก่คาวครับ แก่คาวก่อน
มาเลย มา
มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันบาดนี้
เมียได้เหรอ นุ่นแดงนี่เหรอ
ยกไปให้เรา
มีก้อย มีต้ม มี
ยกไปให้เรา
เลือดแปลงครับ ส้มผัก ไว้
เขาก็ขาวขนาดเลย
มาถูกต้อง
เด้เนี่ย
หำยกไปให้เราเลยที่หำเอ้ย
กินได้
กินปีก บ่ คันกูเฮ็ดเอง กูบ่กิน
ลงไปนู่น ลงไป
หำจมไป
เขาเฮ็ดเอง มุกบ่ขึ้นดา
เอาอีหลามา
กินที่ว่าโลด
มา มาพี่น้องมา
โอ้ย เอา มีสา เอาสามาใส่
เดี๋ยวซิมมันก่อน
พ่อกินเด็ด
จอกจะจอกนะ แม่หลัง ทางบนแม่ใบคุณหลังคุณ นุ่ม มานั่งข้างนอกเป็นตัวไก่ยังพี่เจ้า
มานี่มาโซดากล้ามพี่ มาโซดากล้าม
รู้แล้ว รู้แล้ว เสียงสมพัก เอาพริกไปให้มาก่อนนะ เอาลูกบอกกับป้า
กินมาอยู่เว้ย
มาพี่น้องมา แซ่บนำกัน ข้าวแลง ข้าวแลง
ได้เลย น้ำสดบ่กล้ากิน สมอยากนี่
จะบ่กินบ่
บ่กิน เฮ็ดเอง กูบ่กินนะ
กินปิ้งบ่เลย
แม่นเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง เฮ็ดเองบ่กินนี่หว่า จังสิจะได้นะ
หน้าตัวแม่เอาไป
เราก็เกลี่ยมาใส่ตำ ใส่ตำ
มันปิ้งกิน ปิ้ง กินปิ้งซี้นนี่แหละ ปิ้งซี้นจนออกเห็ดนี่แหละ
คือบ่อยหลามา
แม่มาพี่แม่ แล้วแต่มื้อนี้มันมากินเปลือกแป้งนี่ จะว่า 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 จนออกเห็ด
มาแม่มา
ยกมาเขา อีนางใหญ่ยกเขา ยกมาเขา
ถ้าอยากเข้าฮ้อน
มันเหรอ
ฮะ
เอาละบ่ เอาละบ่เนี่ย
เฮ็ดนี่
แม่มาหาข่อยแม่
เดี๋ยวกินน้ำแม่จะบ่
มาหาแม่มา
กินแม่น้ำแม่จะบ่ สมพักตัวตามาให้บ่
จะบอกเล็กกว่ามันจะเว้ย
อ่ะ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ แซ่บบ่ต้นกล้า
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ดิ